เผยสเปกแรก Redmi K60 Series ใช้ชิป Snapdragon 8 Plus Gen 1 หน้าจอ 2K มีชาร์จไว 100 วัตต์ เตรียมเปิดตัวปีหน้า ล่าสุดได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนซีรีส์ใหม่ อย่าง Redmi K60 Series ถูกเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยทาง Digital Chat Station แหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือรายหนึ่ง ได้เผยเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง Redmi K60 Series ด้วยคำใบ้ที่ว่า 1310/11-D8200 บวก SM8475 บวก SM8550 ซึ่งต่างประเทศระบุว่าตัวเลขและอักษรที่เผยมานี้ สื่อถึงชิปประมวลผลที่จะใช้บน Redmi K60 Series โดยในรุ่น K60 Standard Edition จะใช้ชิป MediaTek Dimensity 8100 ส่วน Redmi K60 Pro จะใช้ชิป Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 ส่วน Redmi K60 Pro Gaming Edition จะใช้ชิปตัวใหม่ล่าสุดที่ยังไม่ได้เปิดตัวอย่าง Snapdragon 8 Plus Gen 2 ส่วนตัวเลข 1310/11 คาดว่าน่าจะหมายถึงรหัสของลำโพง พร้อมมอเตอร์ที่สมาร์ทโฟนทั้ง 3 รุ่นจะใช้งานครับ คาดว่า Redmi K60 Series จะยังไม่เปิดตัวในปีนี้ เนื่องจาก Xiaomi มีแผนที่จะเปิดตัว Redmi K50 Ultra พร้อมทั้ง Redmi K50s ส่วนทางด้านสเปคคาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลที่มีความละเอียดระดับ 2K และอาจเป็นแบบขอบโค้ง พร้อมกล้องถ่ายภาพความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มีระบบชาร์จเร็ว 100 วัตต์ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ